รัศมีคิดจะกลับนครแก้วกล้ามอะไรพรุ่งนี้พค่คะทำไมจะรีบกลับนะล่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนี่พคะแล้วอีกอย่างรัศมีกับแก้วจงกนเป็นผู้หญิงอยู่ที่นี่นานๆคงไม่งามถ้าอย่างนั้นเน่ะพี่จะไปส่งนะไม่เป็นไรพคะรัศมีไปกับแก้วจงกนอสเตรไยอแล้วก็พี่อยากไปส่งรัศมีนี่นะ ไม่เป็นไรจริงๆเพคะรัศมีไม่อยากรบกวนใครจริงๆนะ สองคนนั่นกำลังทำพลอดบอกรักกันก็ช่างเขาเปอะไรนน่แน,น่ทำเป็นใจแข็งเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยใครจะรักอะไรกับใครชอบกับใครก็ช่างเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ยังไงสำเร็จไหมสงสัยว่าเจ้าจะดูผิดไปเทวฤทธิ์นี่ได้สนใจใหญ่ดีรัศมีเลยแม้แต่น้อยนิดข้าน่อุตส่าห์ยุแย่งตะแคงรูรู้่ข้าเนี่ยอุตส่าห์ยุแย่งตะแคงรูวจะทบตายแต่เทวฤทธิ์ก็ไม่ได้มีการห,งหวงรัศมีเลยแม้แต่นิดน้อยฮาไม่ต้องมาห้ามาเฮ่อหรอกเทวฤทธิ์เนี่ย นิ่งสนิทไม่มีสะดุ้งสะเคือนเลยแม้แต่นิดหนึงแบบนี้นะเขาเรียกว่าพวกที่พยายามที่จะปกปิดความในใจนั่นเหรอใช่เทวรีนะนะกลัวเสียหน้ากลัวว่าคนนู้นคนนี้เนี่ยเขาจะรู้ว่าตัวเองไปรักคนที่เขาไม่ได้รักตอบตัวเองไงโอ้แม่เจ้ามันรุดเป็นอย่างนี้ด้วยหรือใช่ว่าจะเจ้าจะทำไมได้เรื่องไหมล่ะ รือว่าจะปกปิดความในใจเหมือนกันได้สิเ,เรื่องมากๆเลยล่ะแล้วตอนนี้นะเราต้องพยายามส่มไฟส่มเข้าไปนะสุ่ส้งๆๆๆๆให้พวกมันเลยนะแต่ความสามัคคีกัน่ๆๆๆๆๆเจ้าที่เก่งจริงๆก็ <c oughs> แน่นอนเรื่องแมบนี้นะเรื่องพวกที่แบบปัน้นนาเป็นตัวยุใหญ่ตะแกรงเรือนี่ก็ให้บอกจ้ะ

ดาแก้วจงกลมีพระประสงค์จะเสด็จยายห้องพิคะอ้าวทำไมล่ะไม่ทราบกล้าวพิคะแก้วจงกนทำไมถึงต้องย้ายห้องอ๋อ เราไาค,คิดดูนะ่ะอยู่คละห้องเนี่ยน่าจะสะดวกกว่าคนเราอะ่ะย่อมต้องการความสะดวกแล้วทำไมถึงเพิ่งคิดคิดแต่เพิ่งตัดสินใจนี่แกสงกล แก้วจงกรโกรธอะไรเราหรือเปล่าโทรัศมีอ่ะจะมีอะไรให้เราโกรธล,ละ่ะนั่นสิเราถึงได้ไม่เข้าใจไงว่าทำไมแก้วจงกรถึงต้องทำท่าโกรธรัศมีด้วย ไม่มีอะไรหรอกเดีเ๋คิดมากเลยนะเกิดสักสนมุ่นวายในหัวใจคนที่เขา